ลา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  ทำไมคนมาน้อยจังเลย เข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาคุยเล่นๆ ด้วยกันก่อนได้นะคะ เข้ามาคุยเล่นๆ กันก่อนได้นะ สวัสดีค่ะ คุยกันก่อน เข้ามาคุยด้วยกันก่อนได้เลยนะคะเนี่ย มาค่ะ เข้ามาคุยกันก่อน เอาบ่ายครึ่งนะคะ โอเคค่ะ โอเคเนาะ ตอนนี้นะคะ
นะคะนะคะ นะคะนะคะ นะคะนะคะ
สวัสดี อย่า เมื่อกี้มันเกิด สวัสดี ทีวีกรีนสวัสดี อะไรก็ได้ อ๋อสวัสดีค่ะ เข้ามาดูก่อนได้เลยนะคะ มาค่ะมาค่ะ เข้ามาก่อนได้เลยนะ ไอ้กรีนทีวีแม้ถ้าฉันไม่เปิดคอมเมนต์ปัดเนี่ย แกคงไม่มาป่วนฉันหรอก วันนี้นะคะเราจะเข้าไปสำรวจใน Roblox นะว่า เราเล่นมาเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆไปไหม นะ ไปดูกัน เลย เนี่ย เหมือนว่า อย่ารอเข้าไปหาแชทก่อนนะคะ นะคะ ลาบูบูตัวโผด <laughs> ใคร ABC อ่ะ ใครรู้ว่าคนที่ชื่อ ABC คือใคร ช่วยคอมเมนต์ตอบหน่อยนะคะ มาช่วยตอบกันหน่อยนะคะ ชื่อ ABC
นะคะ
ชื่อ ABC วันนี้เป็นหวัดนะคะ ก็เลยไม่ค่อยสามารถพูดได้ นะคะ แป๊บนึงนะคะอย่าเข้าไป เงียบๆนะคะ <coughs> ฮัลโหลตัวเองทำอะไรอยู่ ตัวเองทำอะไรอยู่หรอ แค่นี้ก่อนนะ มันบอก ใครดูทันฉากเมื่อกี้นะแปลว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนามาก ชีวิตตูเป็นลำบากขนาดจัดใจเลย ใครมันดูทันฉากเมื่อกี้ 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 เยอะๆ ไม่ต้องหรอกไอ้กรีนทีวีแม่ฉันรู้อยู่หรอกว่าแกไม่ต้องมาหาพีอะไรแบบนี้ทุเรศพักเลยดอก เมื่อวานเราเสกเมื่อกี้คาดสืบไปใช่ไหม ฉันน่ะ จะบอกว่า ไอ้กรีนทีวีแมนแกไม่ต้องละแกตกอับแล้วล่ะ ไอ้คลิปที่มันเคยจูบนายอะตอนเนี้ยมันดังไปทั่วประเทศแล้ว เอาจริงนะคือฉันจะบอกแกเลยนะทีวีถ้าสมมติแกพิมพ์ว่า ไอประมาณ50กว่าตัวฉันจะยอมเลย เอาจริง ไม่ ไม่ฉันจะพิมพ์คำนี้ตอบเลย ควรเรียกฉันว่า ได้ แน่จริงแกก็ทำสิแกอย่ามาตัวตูนะ ฉันตอบแค่ถามแยกคือแกตายเลยนะ เออท้าว่ะ มันท้า <coughs> เหมือนมันเป็นห่วง เหมือนมันเป็นห่วง เหมือนแบบมันไม่อยากให้ไอ้เพื่อนมันอะมาพบกับฉัน เออเอาจริงนะคือแบบ คือฉันจะบอกว่าเราพบกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะตั้งแต่2 วันที่แล้ว นายอย่ามาหาอดหลับเลย แน่จริงแกก็พยมาสิเซอร์ ปัญญาละสเล สลิมมากจ้า เนาะก็คือ เอมิโกเนี่ยอะไรสิ่งสำคัญเลย เราให้เวลาหาใครก็ได้ ใครที่อยากโอ๊ย หัวเธอ นี่คือคำที่เราพูดด้วยกันตอย ใส่แก้สิปะ อันนี้ฟังหรอก ฉันเปิดให้สู่ฟังสู่ก็จะเอาไปพูดกันมั่วๆหน่อยดอก จากท้อง ส่วนใครที่อยากแอดเรามาก็แอดมาได้เลยนะ เพราะว่าชื่อเรา เปลี่ยนแล้วไหม ใครเอ้ยออกไปฉันไม่เล่นหรอกอ่ะเราให้เวลา10 วินะสำหรับคนที่ จะอยาก select และจะแต่ง 1 2 3เซฟหน้าจอแล้วก็เอาไปพิมพ์ซะ โอเค ไป ฉันงงกับคำที่พวกฉันเห็นนะจ๊ะว่าจากกรุยอมแต่ เฮ้ยมาท้าจริงเอาจริงไอ้กรีทีวีแบบแกอย่าหวังอย่าหวังอย่าหวัง แกได้ดูอันเมื่อกี้ไหมแกได้ดูอันเมื่อกี้ไหม โอ้ ดีมากท่านแกดูอันเมื่อกี้นะแกจะต้องเป็นห่วงเพื่อนแกแน่นอนเลยเพราะว่าเพื่อนของแกนะเป็นผัวฉันแล้วจ้าไม่ต้องสุขเลยนะเจ๊ ฉันสลัดแนวกับไอ้นี่มากเลย ไม่ อะไรอีก ก็ช่างแกจ้า อะไรอีก มืดจัดคือมืดจัดคือใครที่อยากแบบซาถามจริง เฮ้ยท้าจริงเอาจริงเอาจริง เป็นห่วงเพื่อนนายไหมเป็นห่วงเพื่อนเองไหม ขั้นใครดูมาถึงตอนเนี้ย ขั้นเนี่ยไอช่องคนเนี้ยขั้นเป็นห่วงเขาไหมนายเป็นห่วงเขาไหม เนี่ย ไหนวะเจอไม่เจอเจอไม่เจอ ไม่เจอเอ้าหายตัว ด้านหน้า เนี่ย ขนาดเป็นห่วงเพื่อนคนนี้อะแปลว่า น่ารักเขาจริงๆอ๋อนี่ไงคนนี้ นี่นายรู้จักไหม รู้จักไหมทีวีกรีน แกรู้จักไหม นี่แหละจ้าผัวฉันไม่ต้องพูดนานเยอะเลยจ้า รอ เห็นไหม แกเห็นสิ่งที่นายเห็นไหม นี่แหละจ้า เห็นไหมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของฉันทั้งหมดแล้ว <coughs> แล้วสิ่งที่นายจะเห็นเป็นจากนั้นก็คือ นี่คือสิ่งที่ฉันจะ เฮ้เฮ้เฮ้นายไม่สามารถขัดขวางได้แล้ว ไม่งั้นเด็กคนนี้เขาจะพุ่งใส่หน้าแกแน่ลูกฉันน่ะล่ะจ๊ะ เห็นไหมแกก็ยังไม่หื่นเลย แล้วดูคนที่คอมเมนต์มาแต่ละคน คือฉันกวนใจกับไอ้บ้านนี้มากเลย ยินดีด้วยโอ้โหคือแบบไม่ต้องเลยจ้าที่ฉันเลิกกับนายอ่ะ ไม่เครียดให้เขาเอาใจใส่ใจกูเลยเนาะยอก มา แล้วนี่ก็คือการทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเคยทำมา แกคงไม่มีสิทธิ์หรอกนะ แต่แกคงไม่มีสิทธิ์หรอกเพราะว่าแต่ก่อนฉันจำได้ว่าฉันเคยทำคลิปหนึ่งที่มันเกี่ยวกับนายสองคนฉันจำได้เลยมันจะเป็นคลิปหนึ่งถ้าสมมติทุกคนติดตามฉันมาตั้งแต่ตอนเริ่มปี 2024 อะแรกๆหรือช่วงธันวา แทนก็จะทำต่อจากพี่ชายแทนนะที่เป็นตุ๊ดอะนั่นแหละ แกรู้สึกยังไงบ้างที่นายนี่แกได้เจอนี่อุ้ย แม่ฉันอันนี้ห้ามเสือกอันนี้ห้ามเสือก เดี๋ยวอันนี้ห้ามเสือก ไว้หี ไม่ได้พูดเมื่อกี้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดแล้วก็ ด้วย โอเค อันนี้พูดจริงห้าม สอเสือนะทุกคนนะ พ่อแม่ใครพ่อแม่มัน มันตอบกลับแบบ คือแต่ก่อนอะทุกคนเรามีคลิปให้คือคลิปนี้จะเป็นคลิปป่วนเลยนะ <coughs> ไอปากดีมิสแกน ปากดีมิสแกน ไหนวะ มันจะมีคลิปหนึ่งอะไอที่พี่ชายฉันอะมันไปลงคลิปป่ะก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นกระเทยแต่ก็ยังไปลงอยู่นั่นแหละ ฉันก็ยังงงเลยดอก งงมากเลยดอกงงมากด้วย ไอคลิปนี้นี่ ใครที่อยากดูก็สามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยนะแล้วก็ไอคลิปนี้ แล้วก็ลงมาอีกก็ไอคลิปนี้ ส่วนไอคลิปเนี้ย พี่ชายฉันเองเนาะอีฮอ มาลงคลิปตัดหน้าตูเลยดอก อันนี้คือสภาพพี่ชายฉันตอนก๊อปตัวฉันจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตอนที่สองคนจูจีกันนะคะ
การมีเธอเคียงแส
<coughs>
นภักดี
ไม่อันนี้คือไม่อยากดูแล้วอ่ะไม่อยากดูแล้ว ไม่อยากดูแล้ว ก็สมมติว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้ ทีวีกินเมื่อกี้นายแกไม่เห็นใช่ไหม แกไม่เห็นใช่ไหมอันเมื่อกี้ แกไม่เห็นใช่ไหม แกไม่เห็นใช่ไหม ขั้นแกเห็นนี่คือฉันรู้เลยว่าฉันโดนตบแน่จ้า ฉันโดนตบแน่เลยขั้นฉันเห็นนะ คือฉันไปแย่งผัวเขา โดยที่ฉัน <laughs> โอ้ my god คือฉันกวนมากเลยนะ กวนจริง <laughs> กูเห็นทุกอย่าง ห่วงมันเหรอ ห่วงมันก็ไปหามันดิ เอาจริงนะ ฉันเรียกว่าหลาใจ ตอบสิ ตอบกลับ อยากถาม อุ๊ย ตอบกลับกันใช้ได้สลอย คือมันจะมีบางอย่างใช่ไหมที่ แกไม่ต้องหรอก เพราะว่าคลิปนี้มีแล้ว แล้วจากนั้น แกตกอับแล้วล่ะ ไอทีวีกรีน เพราะเขาไม่รักเธอแล้วไง สวย ฉันจำได้แต่ก่อนแกไม่ต้องมาพูดเลยว่ากูไม่ใช่เกย์แกไม่ต้องพูดเลยจ้าดอก ฉันเห็นเต็มเต็มตาทุกรอบทุกสตอปทำให้ฉันรู้ไหม ฉันจำได้ว่าตอนนั้นใช่ไหม ตอนช่วงแรกๆเลยที่เห็นฉันเห็นนายอ่ะ ฉันคลั่งรักนายมากแต่จากนั้นใช่ไหมก็แบบไป2-3 เดือนก็มีคนมาบอกรักฉัน แล้วจากนั้นฉันก็จุดๆเลย จากนั้นก่อนที่นายจะกลายเป็นแบบนี้ ก่อนที่ทุกอย่างทุกอย่างนั้นจะหายตัวไปแล้วจากนั้นฉันก็ได้เริ่มต้นแบบนี้ นายไม่ต้องเสอะเออหน่อยอีดอก อีดอก แน่จริงกายตอบเลยว่า มีแฟนแล้วจ้า คันเก็บตอบได้นี่คือฉันจะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง เชอะปึ้งเลย ไอคลิปนี้ มันยาวสุดแล้ว
And the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love.
ตอบพร้อมกัน
Your love was handmade for somebody like me.
ไก่ ไก่
Come on now, follow my lead.
เหรอ ไอ้ว่านี่บอกว่าเห็นไก่ไก่กับบ้านแกแล้ว
Maybe crazy, might be say,
ยอ
let's not talk too much. Grab on my and the man on the jukebox, and then we start to dance.
เออฉันจะเข้าไปแบบนี้
And I'm singing like,
ฉันก็จะพูดว่า
you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me.
สีหน้าที่
Come on now, follow my lead.
TV woman อย่างฉัน
Maybe crazy, might be say, boy, let's not talk too much. Grab on my and the man on the jukebox, and then we
ไม่ จำเป็นต้องกดไลค์ตัวเอง ก็ใจละเลยกูรู้สึกจริงกับคำที่แบบมันเล่นกับมันเล่นหนักจัด เออ พูดมาฟังนะ มึงก็พูดมาสิ พูดมาสิ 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 กวนว่ะ เฮ้ย กูว่ากูโดนลูกหลงแน่อะ โดนลูกหลงวะ ถ้าเป็นจริงอาจจะ คือใครมันไม่ได้ฟังอ่ะ แล้วแบบ มันจะเรียกว่าการแชทเนี่ย ต้องมาหาแฟนเรากันนะทุกคนนะ เฮ้ย เจอคลิปไพ่ฉันอีกแล้ว พี่ทำไมพี่ต้องลงแต่เครื่องหนู อย่า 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 ไอคลิปนี้ อ๋อ ลืมเลยไปดาวน์โหลดใน TikTok มา เห็นว่ามันอร่อยดีก็เลยดาวน์โหลด เนี่ย ฉันช็อก แกไม่ต้องหรอก แกตกอับแล้วล่ะ อันนี้ก็เรื่องผีใครไม่รู้จัก แกตกอับแล้วล่ะ อันนี้ก็ลูกฉันนะ ลูกนั้น แกดูไป อุ๊ย อันนี้ โอเค อันนี้ห้ามด่ากันนะ โอเค ห้ามด่ากัน อ่ะ อันสุดท้ายนี่ เก็บความพับเพียบความในใจ แกตกอับแล้วล่ะ <coughs> ระมันมากๆ อะไร แกเป็นอะไร คุณยังไม่รู้อะไรเลย รู้อะไร แกก็บอกฉันมาสิดอก ไอทีวีเกรน แกก็บอกฉันมาสิ ดูสิ มันก้าวร้าวอะ เหมือนมันก้าวร้าวจะฆ่ากู แต่ถ้าแกฆ่าฉัน ฉันตบบั้งหูแกตายโหงห้ารอบ แกจะเอายังไง ตอบมาด้วย บักโบกมึง โอ้โห แกไม่บอก คือจะบอกนะว่า ไม่มีใครเอาคนอย่างเธอหรอกไข่ดอก คือฉันจำภาพไหน ฉันยังจำภาพไม่นานได้เลย เห็นแล้วมันติดหัว อันนี้พูดจริงนะ เห็นแล้วมันติดหัวจริง เออ มันติดหัวเลย คือไอ้ภาพที่มันเป็นไข้อะ ที่มันเป็นไข้อะ ใช่ไหม ไม่ ไม่ ไม่เลย ที่มันเป็นภาพ <laughs> <laughs> ตลกจริง ล้มแล้วหนึ่ง แล้วก็เขียนสภา ตลกมาก ตลกจ้า แหมแกยังจะตอบอะไรอยู่ไหม เนี่ยเห็นว่าเนี่ยมันเห็นภาพตัวเอง อยู่นี้มันตอบ เอานี่ เย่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  เย่เย่เย่นะ หนึ่ง two one two one เย่เย่ทำไมหน้ามันแตกต่างกัน เออ เออ what that what ใครก็ได้ตอบหนูเลยค่ะ ใครก็ได้บอกตูหน่อยดอก คือคำว่าปึ้งอะคือแบบเราจะเป็น คือตอนนี้คือมันมีใครยังตอบดูอยู่ไหมไอเนี่ย ฉันจำได้ว่ามันมีคลิปหนึ่งเนี่ยไอคลิปบ้านี่แหละไอฉันเคยบอกว่าฉันยังไม่ได้อัปเกรดละแล้วมาทำไมฉันอัปเกรดฮะหนึ่งรอบ เอาจริงนะฉันเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย อ๋อแกลองดูอันนี้นะทีวีควีนแกลองดูอันนี้ ฉันบอกว่าฉันยังไม่ได้อัปเกรดแล้วแกมาทำให้ฉันอัปเกรดเหรอ ฉันไม่ชอบร่างนี้แกก็รู้อยู่นี่ดอก คือเขาเป็นฉันตัวจริงนะก็คือฉันจะบอกเล่าให้ฟังว่าช่วง เขาเรียกว่า ช่วงตุลากำลังจะมาพฤศจิกาใช่ไหมเราจะมีร่างหนึ่งมันเป็นร่างฮาโลวีน เป็นร่างที่ไม่สามารถเฉลยได้เพราะว่า มันก็อาจจะชื่อว่า อ้าว อย่าคือฉันเป็นคนที่ไม่ชอบคนพูดคำหยาบไง แล้วก็เป็นคนที่แบบ ขั้นมึงกูด่ามึงกลับจ้าดอก ช็อต คือไม่ใช่ว่าจะเหมือนไอคนนั้นนะ คืออันนี้ยังไม่อยากด่ากันเหมือน เขาเรียกอะไรเนาะเป็นเพื่อนคนหนึ่งอะ ถ้าสมมติแกได้มาด่ากับฉันนะมีหวังปากแกแตกเนาะ คือฉันเป็นคนที่ปากแซ่บมาก อุ้ย ตายโหง คือรู้นี้รู้จะมาไลฟ์สดกันแค่ดีกันนะคือแบบ กวนมากฉันกวนมากเลยวันนี้ฉันกวนมากๆเลยอีโดก กวนมากขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปนี้เย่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  เอ้ยปากดีมิสแกน อุ้ยต้องขอบคุณทุกคนกันมากทุกคนเลยนะคะ ทุกคนที่มาดูไลฟ์สดวันนี้ใครที่มาดูแล้วได้เจอปากฉันแซบเข้าไปเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างเจอกัน